เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย การปฏิบัติและวิธีปฏิบัติเมื่อเกิดโรคหรือปัญหาทางสุขภาพ
คืออะไรเนี่ยพลอยเชอร์มานอะไรคะไม่รู้เรื่องตาย สอนอะไรคะเนี่ย
จุ๊บจุ๊บไอ TSI นี่มันมีน้ำตาลอะไรมั่งนะที่มันมีเยอะ
ขา เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อมีซูโครส
กลูโคส
กลูโคส แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็น มอนโทนหรือเปล่า เฮ้ยโจ้โจ้เป็นอะไรปะเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่
ไหวใช่ไหมโอเคโอเคอะ
โจ้จะไปไหนอ่ะ
อ๋อไปซื้อส้มตำเอาหน้ามาแล้ววันนี้เลย
โอ้มันแซ่บมาก เฮ้ยอร่อยมากเลยนะ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะขอกินได้ไหมอ่ะ กินได้ไหมอ่ะ
เอามีคำหนึ่ง อร่อยจริง กินไหมกินไหม กินไหม
อย่าเพิ่งสิทำไมไม่ใช้ช้อนกลางล่ะ
ไม่เป็นไรไม่มีใครมีโรคอะไรนะกินกินไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
อร่อยอ่ะ
เราสุกมาแล้ว
แกไปไหนมา
เข้าห้องน้ำอ่ะ
ไหวปะแก
อุ้ยมันไอแบบไอมากเลยอะ
อืมเพราะว่า
น้ำมูกไหลด้วยอะ
ไปหาหมอดีกว่าไหมจุ๊บ ไปหาหมอกันดีกว่าปะ
เฮ้ยมันขนาดต้องไปหาหมอเลยเหรอ
เฮ้ยมันก็จะได้หายไง
อืม
เออเออก็ได้ไปไป
เออไปหาหมอดีกว่าปะ
พาไปหาหมอหน่อยไปเพื่อนหน่อย
เออเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
อลิเซียจุกค่ะ
อลิสจุกนะคะ เป็นอะไรมาคะ
ไอค่ะ
ไอ ไอ ติดต่อกันเป็นกี่วันแล้วคะ
3 วันแล้วค่ะ
3 วันนะคะ แล้วก็มีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ มีไข้ตัวร้อนไหมคะ
มีเสมหะค่ะ
มีเสมหะ ตัวร้อนไหมคะ
นิดหน่อย
ตัวร้อนนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้นะ เอาใบนี้นะคะ แล้วก็ไปรอที่หน้าห้องตรวจสองทางด้านซ้ายมือตรงนั้นเลยนะคะ
รอนานไหมคะเนี่ย
ก็สักแป๊บหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญมิสอลิเซีย จุ๊กที่ห้องตรวจสองค่ะ ขอเชิญมิสอลิเซีย จุ๊กที่ห้องตรวจสองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้คนไข้เป็นอะไรมาครับ
อ๋อมีอาการช่วงนี้ไอมากๆครับแบบ เห็นไหม
อ๋อโอเคนะครับ ไม่มีอาการมานานหรือยังครับเนี่ย
มันไอต่อกันนะคะแบบไอแบบมันไอมากอะครับ
โอเคครับก่อนหน้านี้ได้ไปทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
แบบนอนไออย่างเดียวเลย ก็ ปกติอะครับแบบไม่ค่อยอะไรมาก
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นไหมครับ
ก็แบบหายใจแบบเหมือนมันแบบ หายใจลำบากอะหมอแบบ <coughs> ไอออกมาแล้วเหมือนมันหายใจไม่ออกอย่างเงี้ย
โอเคนะครับ มีเสมหะหรือเปล่าครับ
มีนิดหน่อยค่ะ
โอเคครับนั่นเดี๋ยวหมอสั่งยาให้นะครับแล้วก็ รบกวนหมอจะขอเก็บสิ่งส่งตรวจนะครับเป็นเสมหะนะครับเดี๋ยวเชิญห้องต่อไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรับยาด้านนอกครับผม
ขอเชิญมิสอาริเซียจุกรับยาที่ช่องจ่ายยาหมายเลข3ค่ะ ขอเชิญมิสอาริเซียจุกรับยาที่ช่องจ่ายยาหมายเลข3ค่ะ
รับยาค่ะ
อ๋อ ใช่คุณอาริเซียจุกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อรอสักครู่นะคะ ค่ะยาจะมี4ตัวนะคะอันนี้เป็นแก้ไข้ค่ะทานเช้ากลางวันเย็นติดต่อกันนะคะอันนี้เป็นแก้ไอค่ะทานเหมือนกันเลยค่ะหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น อันนี้ก็จะเป็นแก้คันนะคะ
ค่ะค่ะหนูคันมากเลย
คันคออ๋อคันมากใช่ไหมคะ
คัน คันทุกวันเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะทานติดต่อกันจนหมดเลยนะคะจะได้หายคัน
ค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ อันนี้ทางโรงพยาบาลมี ไม่มีถุงนะคะเพราะลดโลกร้อนค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วค่ะ
รักโลกเช่นกันค่ะต้องเป็นน้องเนย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ขอให้หายดีนะคะ
เขาบอกไม่มีแสง
กินยาเหรอ
กำลังกินจ้ะ
ได้หายไวๆ
ไม่มีเป็นแบบเป็นเด็กอะ เป็นเด็กเขา เป็นเด็ก เราว่าอ๋อเรานึกออกเอ๊ะทำอะไรดีว่า GoodHealth ตั้ง6 เดือน หมอพ่อบอกไปทำราศี
เป็นไรเนี่ยไอเนี่ย
นับไม่ได้เป็นอะไรเป็นโรคนะ ไอคนกลาง สวัสดีค่ะ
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 มาตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
อ๋อค่ะโอเค
ไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไรคะ
อริสจุกค่ะ
โอเค
เขียนถูกไหมคะ
เขียนถูกค่ะ
Aressiajook ค่ะ
โอเค
อ่ะอันดับแรกที่เราจะต้องตรวจนะคะก็คือเก็บปัสสาวะขอในช่วงกลางของปัสสาวะนะคะ
อุ้ยเล็กไปนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้ามันล้นจะทำยังไงคะเนี่ย
เอาแต่
เอาให้
เอาแค่พอดี
พอดีค่ะ
โอเคได้
ค่ะ
โอเค
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการเก็บเสมหะนะคะขอป้ายใส่ในนี้นะคะ
แล้วก็เอาลงใส่ในนี้เลยโอเค
ค่ะ เอา
ถูกค่
ได้ค่ะ
ห้ามรวมกันนะค
ะ
โอเค
ค่
ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ะโอเคค่ะเชิญไป
โอเคค่ะเดี๋ยวไปที่ห้องเก็บปัสสาวะเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวส่งผลคืนด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กูสวยไหมฟ้า
เอาเดี๋ยวนะ
แล้วก็ต่อไปใช่ไหมมันไอ้หลอดเนี้ยมันมีจำด้วยออยแล้วคันนี้ อย่าพูดตลกอะไรโต้ มีใช่ไหมเวลาทำด้วยปิดออยแล้วคันเนี้ย อะไรแล้ว
สวัสดีค่ะ ตก
นัดไหม
เนี่ยมันเป็น
ขอเชิญ
ปิดไหม
จะร้องไห้
ขอเชิญ ให้ปิดไหม
โอ้ยแก้ว
เอาใหม่ห้าสี่